สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เสนอข่าว เมื่อวานนี้พลเอกอนุสรรค์ คุ้มอักษร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ตรวจติดตามผลการดำเนินการตามแผนงานโครงการ การช่วยเหลือผู้ประสบภัย มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วย และมาตรการรักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทและมอบนโยบายเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพล โดยมีพลตรีสราวุธ จันทร์พุ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และพันเอกชิดพล แก้วพรหม ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยร่วมให้การต้อนรับ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน